สวัสดีครับผม เอ โฟล์คคันเก่านะครับแอดมินเพจผู้นิยมสะสมพระเครื่องสายหลวงพ่อเกษมเขมโกครับ วันนี้มีโอกาสดีครับจะมา เล่าเกี่ยวกับประวัติ ของ เหรียญพิชัยมงคลนะครับ ซึ่งจัดอยู่ในชุดเบญจบารมีของหลวงพ่อเกษมเขมโกนะครับ ซึ่งเหรียญนี้นะครับผม สร้างขึ้นเมื่อพระครูพิชัยมงคลเจ้าวาดวัดพิชัยจังหวัดลำปางถึงแก่มรณภาพนะครับ โดยที่พระครูองค์นี้เป็นอาจารย์ของหลวงพ่อเกษมนะครับ ในด้านสอนหนังสือไทยล้านนาให้หลวงพ่อเกษม จึงจัดสร้างเหรียญพิชัยมงคลขึ้นในจำนวน สามพัน เหรียญนะครับ เป็นเหรียญทองแดงรูปไข่ บนเหรียญเป็นรูปพระครูพิชัยมงคลนะครับ รายได้ที่ได้จากเหรียญนี้จะส่งเข้าสมทบทุนการประชุมเพลิงศพท่านพระครูพิชัยนะครับ เอาละครับ เรามาพูดในส่วนของ ตำหนิ เกี่ยวกับเหรียญตรงนี้ดีกว่านะครับหลังจากที่เราฟังเรื่องประวัติไปแล้วเนาะ อันดับแรกเลยผมขออ้างอิงจากหนังสือเล่มเขียวนะครับซึ่งเป็นหนังสือที่ทันปลุกเสกหลวงพ่อนะครับ อันดับแรกเลย พิจารณาจาก ดูจากขวามือนะครับดูตาขวามือจะมีเปลือกตานะครับ เปลือกตาในที่นี้จะมี มันจะมีเปลือกตานะครับเนาะมีดวงตาและมีเปลือกตานะครับ สองก็คือ หูห่วงนะครับจะมีสองขอบนะครับ พิจารณาแล้วมีสองขอบนะครับ ในส่วนที่สามจะดูจากด้านหลังเหรียญนะครับ ด้านหลังเหรียญในที่นี้ก็คือ ดูจากยันอุนะครับจะมีรอยขยื่นเนาะ จะมีรอยขยื่นเดี๋ยวผมจะ เอาเหรียญให้ดูเนาะ ซูมก่อนแป๊บหนึ่ง อ่านะครับ เห็นขอบไหมครับจะมีอุจะมียันขยื่นนะครับ บาง ไม่ใช่บางนะครับ ในการเล่นหา ตามสากล ในพระเครื่องสายหลวงพ่อเกษมเนี่ยครับเขาจะจัด ยันขยื่นเนี่ยเป็นบล็อกนิยมนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยเหรียญรุ่นนี้เนี่ย มีเพียงบล็อกเดียวนะครับเนาะสร้าง สามพัน เหรียญไม่จำเป็นต้องสร้างหลายบล็อกครับ แต่การขยื่นของบล็อกเนี่ยเกิดจาก การปั๊มไปนานๆนะครับเนาะมีการขยื่น ซึ่งตัวตัวขยื่นเนี่ยจะมีน้อยกว่าเนาะน้อยกว่า บล็อกที่ไม่ขยื่นนะครับ จะว่าไปบล็อกขยื่นก็คือบล็อกหลังๆนะครับ สามพัน เหรียญก็อาจจะเป็นบล็อก ที่ สองพัน ขึ้นไปนะครับเนาะ พิจารณาง่ายๆนะครับ ตัวหนังสือคมชัดในตาคมชัดจมูกไฝหลวงพ่อนะครับเส้นริ้วจีวร ตัวหนังสือเป็นแท่งคมนะครับพื้นเหรียญเนาะ ถ้าส่องดูนะครับจะเห็นเป็น สายฝนเนาะเส้นสายฝนอยู่ อยู่ข้างเหรียญนะครับเดี๋ยวผมลอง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 ส่องให้ดู เนาะเห็นไหมครับ คมชัด สวยงามมาก จะถ้าตะแคงเหรียญดีๆจะเห็นเป็นเส้นสายฝนนะครับ เนาะเส้นวิ่งจากบนลงล่างนะครับ
ภาษาตัวเอง
เส้นสายฝนวิ่ง ตรงนี้นะครับวิ่งลงมา หลัง หลังเหรียญนะครับเนาะ ขอบมีสอบขอบสองชั้นนะครับขอบนี้นี่คือขอบนอกขอบในเนาะสังเกต สังเกตง่ายๆขอบส่วนใหญ่จะจะมีรอยแตกรอยลั่นนะครับ เกิดจาก บล็อกนะครับปั๊มปั๊มไปบล็อกเริ่มลั่นเริ่มแตกเนาะ ขอบเหรียญด้านข้าง ดูตัวตัด มีขอบเดียวนะครับดูดีมีขอบเดียวเนาะ ไม่ได้มีสองขอบนะครับ ถ้าพิจารณาดูดีมีขอบเดียว การตัดขอบเนาะ ยัน ยันมี ยันขยื่นอย่างที่แจ้งไปนะครับขยื่นทั้ง ทั้งชุดนะครับไม่ใช่ ส่วนใหญ่จะขยื่นทั้งชุดนะครับมีเนื้อเกินนะครับ มีรอยสะดุ้งของขอบเหรียญนะครับรอยสะดุ้งขอบเหรียญ จากหน้าไปหลังเนาะจากการปั๊มนะครับ ปัจจุบันเนี่ยค่านิยมของเหรียญรุ่นนี้เนี่ย ในปัจจุบันปีหกสามเนี่ยครับที่ผมได้พูดณตอนนี้เนาะ อยู่ราวๆหลักพันนะครับที่ผมเห็นเนี่ย สวยๆเนี่ยก็ต้องมีอย่างน้อยพันห้านะครับ ราคาสำหรับเหรียญรุ่นนี้ เอาเป็นว่า สำหรับเหรียญรุ่นนี้เนี่ยผมขอ พูดเพียงเท่านี้ก่อนนะครับในลำดับต่อไปจะ แนะนำในส่วนของเหรียญลำดับต่อไปในชุดของเบญจบารมีต่อนะครับ หวังว่า สมาชิกเพจและผู้ที่สนใจพระเครื่องสายหลวงพ่อเสมเขมโกทุกท่านจะเข้ามา ติดตามต่อใน คราวหน้า แล้วพบกันใหม่นะครับผมสวัสดีครับ